BYD Seal 5 DMI Super Hybrid
สวัสดีครับท่านผู้ชม AIS Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดบอลไทยลีก BYDC ซีไลออน ซิกส์ ลีก 1นะครับเกมนี้เป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมที่คว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุดเป็นอันดับ 2 และอันดับ 1 นะครับโดยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเมืองทองเป็นแชมป์ไทยลีก 4 สมัยเป็นอันดับ 2 ขณะที่อันดับที่ 1 ก็คือบุรีรัมย์นะครับคว้าแชมป์ไป 10 สมัย ในส่วนของการบรรยายวันนี้นะครับก็มี
5นะครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมจ่าฝูงก่อนลงสนามนี่อยู่ ก็คือลงเตะ10 นัดนะครับมีอยู่ 25 คะแนนนะครับ
ชมกันหนาตานะครับ ถือว่าเป็น 2 ทีมที่
แบ็กซ้ายเป็นจอห์นแพทริกสเตลนะครับแบ็กขวาทิสตองโดแดนกลางนะครับมีธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์สรวิทย์พานทองอานัสอาฮันนักนะครับแดนกลางมีพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลโกลันเคาสิทธิ์ฝั่งซ้ายนี่เป็นศศลักษณ์ไหประโคนนะครับฝั่งขวานฤบดินทร์วีรวัฒโนดมแล้วก็ตัวลุกนี่มีโรเบิร์ตซูนะครับ
เป็นทางฝั่งของเมืองทองครับที่เป็นฝ่ายเขี่ยบอล คืนไปตั้งกันใหม่เลยครับที่อามินเกรม เปิดบอลยาวๆขึ้นมาตุรานมงเช็ดมาเอมิลโรบักออกไปทุกพื้นที่ของสนามเลยนะครับนฤบดินทร์เปิดขึ้นมาใจโรเบิร์ตซูโอ้โหยิงลูกนี้เข้าเลยครับ1-0เลยครับโรเบิร์ตซูโอ้ทำประตูให้บุรีรัมย์ขึ้นนำในนาทีที่ 17 นะครับ
และนี่ครับเป็นนี่ครับกองจับมาเลยครับที่โรเบิร์ตซูครับเพื่อนร่วมทีมก็วิ่งเข้ามาดีใจกับโรเบิร์ตซูนะครับ นี่ครับเป็นประตูที่ 4 ของเขาในไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ นี่ครับจังหวะจ่ายมาของนฤบดินทร์นะครับเดี๋ยวต้องดูนะครับต้องมี VAR ใช่ครับว่า เพราะมีตรงนั้นนี่มีแนวรับของเมืองทองอย่างทรงวุฒิใคร่ควรอยู่นะครับก้ำกึ่งเหมือนกันแต่จังหวะสกิดยิงลูกนี้โอ้โหบอลนี่ลอดวางขาอามินเกรมเข้าไปครับ
ยัดมาใช้กับอานัทโดนดักเอาละครับคราวนี้เป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์มาบ้างสุพนัทเลือกตัวไกลไปที่บิสโซลี่เอาลงได้แล้วก็บรรจงยิงโอ้โห2-0เลยครับบุรีรัมย์หนีห่างในช่วงท้ายครึ่งแรกจากกิโยเม่บิสโซลี่
มาได้ประตูช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นช่วงสำคัญเลยครับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
โอ้โหจังหวะที่โดนสวนกลับเร็วมาแล้วสุพนัทมองเห็นแล้วนะครับ เนี่ยครับ
โอ้โหแล้วดูครับเปิดด้วยซ้ายนะครับตรงนั้นนี่มี เนลสันออจีเนี่ยยืนต่ำอยู่นะครับ แล้วดูครับยิงลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับอามินเกรมครับ พัก หน้าของลง
มาที่พรรษา เติมเกมสูงขึ้นมาเลยครับจังหวะนี้สุพนัทหมุนวนมาสุพนัทไม่ผ่านแต่ยังมีพรรษามารองหยอดมาให้กับศศลักษณ์ แตะลอดขามาศศลักษณ์ลูกนี้เปิดมาแล้วก็โอ้โห เรียบร้อยเลยครับโรเบิร์ตซูใช้อกยิงนะครับลูกนี้3-0ครับบุรีรัมย์หนีห่าง
ได้ประตูตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งเวลาหลังเลยครับหนีห่างเจ้าถิ่นเมืองทองยูไนเต็ดไปแล้ว3-0นะครับนี่ครับก็มาถ่ายภาพร่วมดีใจกันนะครับนี่ครับตั้งแต่พรรษาเหมวิบูลย์นะครับตัดบอลมาแล้วดูครับจับบอล1จังหวะนะครับ โอ้โหแล้วแตะบอลหนีคัคณานี่เหลือหลายเลยครับแล้วก่อนที่จะเปิดเข้ามาครับโอ้โหแล้วดูครับโรเบิร์ตซูนี่ใช้แค่อกพักบอลเข้าประตูไปครับนี่ครับ ง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ครับ3-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกมาหนีเมืองทองยูไนเต็ดออกไปอีกแล้วนะครับ
ให้กับนฤบดินทร์ เปิดลูกนี้มาบิโซลี่โอ้โหติดเซฟของเกมแล้วซ้ำไปยิงโดยระเบิดซูโอ้โห 4-0 ครับนาทีที่ 54 โอ้โห
โอ้แล้วก็เป็นแฮตทริกเลยครับของโรเบิร์ตซูนะครับ ครึ่งหลัง
แต่ตอนนี้นี่จะมีการสื่อสารกันนะครับ กับทางห้อง VR
นี่ครับจังหวะที่นฤบดินทร์เนี่ยเห็นแล้วครับเปิดบอลโค้งเข้ามาในกรอบเขตโทษครับบิโซลี่ยิงไปติดเซฟอาร์มินเกรมจังหวะแรกครับก่อนที่บอลเนี่ยจะมาถึงทางโรเบิร์ตซูนะครับ นี่ครับนฤบดินทร์เปิดเข้าไปยิงติดเซฟอาร์มินเกรมครับ บอลนี้ไม่ไปไหนครับมาเข้าทางโรเบิร์ตซูครับ ยิงเข้าไปอีกครับตรงนั้นนี่ซ้ำเลยครับ
คือที่ต้องดูนี่ก็คือว่าทางฝั่งของบิโซลี่เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับกับประตูนี้เพราะเขาอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า
นี่ครับกล้องก็พยายามให้ดู
หลบได้โดยนฤบดินทร์รอจังหวะให้บิโซลี่เข้าประจำการและแต่งแล้วก็ลูกนี้หลบไปอีกทีนึงยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่พยายามจะตามเข้ามาควักออกไปแต่ว่าเสาทำไม่ได้ครับ
5-0นะครับ
โอ้โห จังหวะที่บุกกำลังทำเกมบุกแหมได้ต่อเนื่อง ไปพลาดนะครับจากจังหวะที่เมลวินโดนตัดแล้วก็ถึงเสียประตูเลยครับ
นี่ครับจังหวะที่ ออจีเนี่ยจ่ายมาโอ้โหเมลวินนี่มัวแต่รอบอลไม่เห็นทางนฤบดินทร์วิ่งมานะครับแล้วดูครับนฤบดินทร์การจ่ายจังหวะนี้นี่เนียบเลยครับ โอ้โหแล้วดูครับบิโซลี่แต่บอลเนี่ยหลบทางกรกฎนะครับ จังหวะจ่ายก็ดีครับและจังหวะแตะหนีทางกรกฎก็เยี่ยมนะครับทางด้านของบิโซลี่ แล้วตรงนั้นนี่มี
ได้บุกอีกชุดหนึ่งออจิขึ้นมาเองเนลสันออจิพาบอลขึ้นมาแล้วเปิดเข้าช่องมา คัคณะจะเข้าไปก็ไม่ถึงอีกอ้าวออจิแย่งเอาบอลมาได้เนลสันออจิ ดึงมาแล้วก็ไหลต่อไปให้กลับมาจังหวะนี้กรวิทย์มา ก็ยังไม่ตรงกรอบ
ด้านของกรวิทย์ทัศานะครับ
และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ5-0นะครับ
ก็ได้แฮตทริกนะครับจากคนนี้ครับโรเบิร์ตซูนะครับนาทีที่17นาทีที่50แล้วก็นาทีที่ 54 นะครับอีก2
เปลี่ยนนะครับในนัดไหน แล้วก็ในช่วงนี้นะครับเราสองคนก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับขอโยนหน้าที่ให้กับพิธีกรทั้ง3ท่านในสตูดิโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ